หากคุณสงสัยว่าเหตุใดรายชื่อธุรกิจที่อ้างสิทธิ์และยืนยันแล้วจึงไม่แสดงผลบน Google เรามาดูวิธีการตรวจสอบ 2-3 อย่างที่สามารถทำได้ เพื่อให้มั่นใจว่าธุรกิจมีการตั้งค่าและปรับให้มีประสิทธิภาพอย่างถูกต้อง ซึ่งจะทำให้รายชื่อธุรกิจของคุณแสดงเมื่อผู้ใช้ค้นหาค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องการยืนยัน คือรายชื่อธุรกิจของคุณทำงานอยู่หรือไม่ คุณสามารถตรวจสอบได้ด้วยการไปที่ Google Maps โดยการไปที่ maps.google.com แล้วค้นหารายชื่อธุรกิจ หรือเมืองที่ตั้งอยู่ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ของธุรกิจค่ะ ถ้าธุรกิจปรากฏขึ้น แสดงว่าธุรกิจของคุณทำงานบน Google และลูกค้าที่ค้นหาธุรกิจนี้อย่างเฉพาะเจาะจงบน Maps จะเห็นธุรกิจของคุณค่ะ โปรดทราบว่าถ้าคุณค้นหาหมวดหมู่ธุรกิจบน Google แทนที่จะใช้ชื่อธุรกิจที่เฉพาะเจาะจง เช่น ถ้าคุณค้นหาร้านซักรีด ธุรกิจของคุณอาจไม่แสดงผลการค้นหา แต่ถ้าธุรกิจของคุณได้รับการอ้างสิทธิ์และยืนยันแล้ว และคุณค้นหาชื่อธุรกิจหรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ตรงทั้งหมด รายชื่อธุรกิจของคุณจะปรากฏ ในผลการค้นหา คุณจะเห็นแผนที่แสดงร้านซักรีดทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียง คุณยังสามารถคลิกแท็บแผนที่ที่อยู่ด้านบน เพื่อดูร้านซักรีดทั้งหมดในท้องถิ่น หรือหาชื่อบริษัทที่ต้องการบน Google หรือใน Map เพื่อหารายชื่อธุรกิจเฉพาะเจาะจงของคุณได้ด้วยค่ะ ในบางครั้งธุรกิจของคุณอาจยังคงไม่แสดงเมื่อคุณค้นหาด้วยคำที่เฉพาะเจาะจง และอาจทำให้คุณกังวล โปรดเข้าใจว่าการจัดอันดับการค้นหาของ Google ถูกออกแบบมาให้เป็นกลางและเท่าเทียมกันค่ะ อัลกอริทึมของ Google จะพิจารณาปัจจัยกว่า 200 ข้อ ในขณะที่สร้างผลการค้นหาและจัดอันดับให้สอดคล้อง ปัจจัย 3 ข้อที่เราเปิดเผยได้ ได้แก่ ระยะทาง หรือความใกล้ของสถานที่หนึ่งๆกับตำแหน่งปัจจุบันของคุณ ความเกี่ยวข้อง หรือความเกี่ยวข้องระหว่างหมวดหมู่หรือคำที่คุณค้นหากับธุรกิจที่ปรากฏ ความโดดเด่นหรือความแพร่หลายของตัวตนออนไลน์ของธุรกิจ ประวัติการค้นหาส่วนตัวของคุณเองก็อาจทำให้คุณไม่เห็นผลการค้นหาเหมือนกับคนอื่นๆด้วยค่ะ เพียงเพราะว่าคุณไม่พบธุรกิจของตัวเองในวลีค้นหาหนึ่งๆไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะไม่พบธุรกิจของคุณในวลีค้นหาอื่นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธี 2-3 วิธีในการเพิ่มประสิทธิภาพรายชื่อธุรกิจของคุณที่ปรากฏในการค้นหา Google Maps ค่ะ โปรดทราบว่าที่ที่เว็บไซต์ธุรกิจของคุณแสดงในผลการค้นหาของ Google ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับรายชื่อธุรกิจ เราอาจใช้เวลาสักพักกว่าที่รายชื่อธุรกิจใหม่ของคุณจะปรากฏในผลการค้นหาค่ะ ขั้นแรกตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลธุรกิจบน Google สมบูรณ์และถูกต้อง อย่าลืมใส่ข้อมูลอย่างเช่น เวลาเปิดทำการของธุรกิจ และเว็บไซต์ของบริษัท และลงทะเบียนเว็บไซต์กับ Google Search Console เพื่อให้ Google พบเว็บไซต์ของคุณค่ะ จากนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเลือกหมวดหมู่ที่แสดงถึงธุรกิจของคุณได้ดีที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ธุรกิจทำ ตัวอย่างเช่น ถ้าธุรกิจของคุณคือสถานีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คุณอาจใช้หมวดหมู่อย่างบริการรถยนต์ แทนที่จะเป็นบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพื่อดึงดูดผู้ชมจำนวนมากขึ้น ไม่ต้องกังวลหากคุณไม่พบหมวดหมู่เฉพาะเจาะจงที่ต้องการ หมวดหมู่เป็นการแบ่งแบบกว้างๆ เพื่อให้อัลกอริทึมของ Google สามารถระบุวลีการค้นหาที่เกี่ยวข้องได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ คุณควรดูแลให้มั่นใจว่าธุรกิจของคุณมีข้อมูลที่ถูกต้องทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต Google ดึงข้อมูลจากทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต ดังนั้นคุณจึงควรดูให้แน่ใจว่าข้อมูลธุรกิจของคุณบนเว็บไซต์ที่คุณเป็นเจ้าของและเว็บไซต์ที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของนั้นถูกต้องค่ะ คุณยังสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ และทำให้โดดเด่นในผลการค้นหาด้วยการใส่รูปภาพลงในรายชื่อธุรกิจ และแสดงให้เห็นการบริการลูกค้าของธุรกิจ ด้วยการตอบกลับรีวิว ไม่ว่าจะเป็นรีวิวเชิงลบ หรือรีวิวเชิงบวกใน Google Review ค่ะ โปรดทราบว่า Google อาจใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ดังนั้นธุรกิจที่เพิ่งจะยืนยันอาจจะไม่ปรากฏในผลการค้นหาในบางครั้ง ระหว่างนี้คุณสามารถปรับปรุงตัวตนบนโลกออนไลน์ไปด้วยได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และคุณสามารถดูวิดีโอเกี่ยวกับ Google My Business ล่าสุดทั้งหมดได้ใน Channel ของเรานะคะ หากคุณมีคำถามสามารถโพสต์คำถามไว้ในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ